มีไหม
เจ้าคอยดาวน้อยบ้านนา ดอกหญ้า ให้เป็นดารา
ถนัดสีเมื่อกี้ลุง
คอย
ของถนัดสีอ่ะใครร้องเพลงถนัดสีอะไรลง ที่มาเขียนอ่ะใครชื่ออะไร
เพลงคำเขาลือ
สายลมจูบ
วานลมจูบวานลมจูบ
สายลมจูบ
วาน
วานลมจูบ
จากคน
เรียกก่อนทีละอัน ทีละเพลง
รับฟัง
ใครร้องเพลงใส่10 บาทด้วย ไม่เป็น ไม่บอกเองไม่บอกเอง เด็กมันอยู่ เด็กมันอยู่ไปบอกเด็กมันสิ พ่อลงเพลงนี้เหรอ นี่ดิ มานี่ พ่อ มานี่กัน เมื่อกี้เพลงเมื่อกี้เนี่ย
เล็บขี้เหนียว เล็บขี้เหนียวไหม
ไม่ต้องไปร้องหรอก
พอให้
ไอ้หลังน่าสนมาข้าวมันไก่
ให้เขาร้องเขาเองต่าง
ดูอาจารย์ดิแกล้งเนี่ย
นะ
สงสัยต้องกระด้ง
พ่ออยากเพลงอะไร เดี๋ยวพ่อไปหยอดร้องเพลงของพ่อพ่อไม่ต้องไปร้องเพลงคนอื่นเขาพ่อร้อง ไม่ต้องไปช่วยเขาไม่ต้องเขาร้องดีไม่ดีให้เขาร้องไปเองไม่ต้องไปช่วย เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าน้องสอน
อย่าดุเด้อ
ฮะ
อย่าดุผัว
ไม่ดูหรอกว่าให้เขาร้องต่างหากอย่าไปร้อง
อย่าดุตาสองเด้อห้าม
ไม่กินข้าวเหรอไม่ร้องเรื่องแม่
ยิ้มไว้
พอพูดอย่างนี้ล่ะเขาหยอดเขาอยากจะร้องเพลงอย่าไปร้องกับเขาใครมีงานพ่อหยอดพ่อร้องของพ่อไป
อาจารย์ยังไม่มีรูปเลย อาจารย์ถ่ายให้อาจารย์ไหม ถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าคนถ่ายแล้ว
ฮะ เดี๋ยวไปขึ้น YouTube วะเนี่ย
ต่างคนต่างร้อง
เป็นฉากฉาก ห้ามดูผัว จุ๊บทีดิ
กินข้าวเหรอเว้ย
แน่จริงจุ๊บเลยเอา
เรื่องฟังเลย
ไม่แน่จริง
ก่อนเพลงแล้วก็ไม่สนใจ
ไม่แน่จริง
10 บาทก็ไม่สนใจเลย
อ้าว
ไม่ใช่ของคนอื่นเขาหยอดอย่าไปร้องเราร้องของเราที่เราหยอดเข้าใจไหม
ไม่แน่จริงอ่ะแน่จริงจุ๊บทีเด็ก
ฮะ
จุ๊บทีเฮ้ยอายก็ใช่ไหม
อ๋อ
เดี๋ยวเอาไปเท่าไหร่ดีตาส่ง จ้างเท่าไหร่ดี ให้จุ๊บทีเท่าไหร่
200
200ใครจ่าย
เขาจ่ายผม
แล้วไป
จ่ายผมอ่ะ
นี่เขาบอกว่าถ้าให้ยายติ๋มจุ๊บตาส่งนะ
ไอ้ติ๋มจ่ายผม
ยายติ๋มต้องจ่าย200
คนไหนจุ๊บคนไหนจ่ายยังไงกันฮะ
นั่นดิ
ไปจ่ายให้คนไม่จุ๊บ
นี่เดี๋ยวก็ไปดูเขาแล้วก็เอาเงินคืนอีกก่อนเนี่ย
พี่มีแต่คำเขาลือไม่มีคำเขาลวง
ของเขาลือ ของเขาลือ
เล็กไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะเล็กอ่ะ
ลืมไปหมดแล้ว
อ๋อพูดเล็กนี่สะดุ้งสองคนเลยเพราะเล็กนี่คนหนึ่งไม่รู้ว่าเล็กไหน
นี่ก็เล็กเหรอ
นนเล็ก
ถ่ายหน้าตา
โอ้โหจะเอาไปขึ้น YouTube
ก็ถ่ายแล้วติด
นี่มันวีโอมั้งอาจารย์
วิดีโอแล้วไปดูคนเดียวไม่เคยมาถ่ายให้ดูแล้วที ใส่วิดีโออาจใส่แผ่นมาการให้ดู
ครับว่างเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำให้
ที่ร้านลองเมื่อคืนเนี่ยขายแบบว่า พี่อ่ะ
รีบๆเข้าคิวนะที่เนี่ยเป็นโอกาสของเราแล้ว
แล้วพี่
โอ้โหเสียง ตกปลาด้วยนะเสียง
ไปแล้วเหรอ อ๋อถ่ายแล้ว
ธรรมชาติธรรมชาติ
แกก็ร้องวิญญาณในภาพถ่ายป่ะแมวเหรอวิญญาณในภาพถ่าย โอ้พี่เสียงเพราะจังใช่พี่ร้อง ไว้เลยไอ้วิญญาณ